ปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่าการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นั้นถือว่าเป็นภัยคุกคามที่หนักหน่วงที่สุดเลยในรอบหลายสิบปีของกระทรวงสาธารณสุขสำหรับอาวุธชิ้นสำคัญเลยที่ใช้ในการป้องกันและใช้ในการหยุดยั้งการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า สิ่งนั้นก็คือวัคซีนนั่นแหละครับ
การที่เราจัดการสถานการณ์โควิด สิบเก้า ได้ดี ปัจจัยหนึ่งที่สำคัญก็คือเรื่องของการฉีดวัคซีนนะครับ ผมถือว่าเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่นะครับ เพราะว่ามีข้อมูลเชิงประจักษ์นะครับว่าการฉีดวัคซีนของประเทศไทยเราเนี่ยสามารถช่วยชีวิตผู้คนโดยเฉพาะคนไทยเนี่ยได้มากกว่า ห้าแสน คน ซึ่งตอนนั้นวัคซีนที่ผลิตมาและสามารถเอามาฉีดให้กับพี่น้องประชาชนได้ทำให้เราสามารถควบคุมสถานการณ์การระบาดในช่วงนั้นของต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่สมุทรสาครได้เป็นอย่างดี อีกปัจจัยหนึ่งก็คือความร่วมมือนะครับของทุกภาคส่วนด้านสาธารณสุขและก็สุขภาพนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางอาจารย์มหาวิทยาลัยหรือผู้มีความรู้ต่างๆที่ให้ข้อมูลต่างๆ แล้วก็พี่น้องประชาชนที่รับข้อมูลที่ถูกต้องก็สนับสนุนและก็ร่วมแรงร่วมใจกันมาฉีดวัคซีนกันอย่างกว้างขวาง
นอกเหนือไปจากการจัดหาและการเร่งฉีดวัคซีนให้กับประชาชนแล้วนะครับภารกิจที่สำคัญอีกหนึ่งภารกิจของกระทรวงสาธารณสุขก็คือมาตรการในการรองรับจำนวนผู้ป่วยที่มากขึ้นให้ได้รับการดูแลอย่างทั่วถึงด้วยนะครับ
สวัสดีครับคุณเนตตี้หรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะพี่
ที่โทรเรียกรถพยาบาล
ค่ะ
ตอนนี้อาการเป็นยังไงบ้างครับ
ตอนนี้ครั่นเนื้อครั่นตัวมากเลยค่ะพี่
รองนายกรัฐมนตรีก็กลับมาก็ให้นโยบายให้ผมไปช่วยทำให้ทางปลัดกระทรวงสาธารณสุขนะฮะได้ช่วยเหลือดูแลนะครับผู้ที่มีอาการเจ็บป่วย ให้มีเตียงนอนได้อย่างเพียงพอนะก็เห็นฟุตบอลก็เห็น Impact เมืองทองตอนนั้น ก็คิดว่าน่าจะเหมาะสม ก็สามารถทำทำให้ดูแลคนไข้ทั้งหมดเนี่ยนะครับ กว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นไข้ที่ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจหรืออะไรหรือหรือช่วยการหายใจอย่างเงี้ยทรัพยากรที่สำคัญที่สุดคือ คือคุณหมอและพยาบาลที่เข้ามาดูแล
วัคซีนโรงพยาบาลสนามบุษราคัมก็ล้วนแต่เป็นเครื่องมือสำคัญนะครับในการต่อสู้กันกับโควิด สิบเก้า แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดครับก็คือเรื่องการสื่อสารการให้ข้อมูลที่ถูกต้องทันต่อสถานการณ์ในระดับชุมชนโดยการใช้บุคลากรทางสาธารณสุขนะครับที่ใกล้ชิดกันกับชุมชนและมีการกระจายตัวอยู่ทั่วประเทศเลยนะครับและนั่นก็คืออสมครับ
ช่วงแรกเราคงเห็นว่าเรื่องโควิด สิบเก้า เนี่ยเป็นเรื่องโรคใหม่ นะครับประชาชนเองหรือหลายภาคส่วนก็ยังไม่ค่อยเข้าใจอันช่วงแรกที่อสมทำก็คือมีโครงการไปเคาะประตูบ้านให้ความรู้นะครับอสมก็เป็นผู้ที่คอยไปดูแลนะครับในเรื่องการส่งยาส่งน้ำและ ไปช่วยปฏิบัติงานในโรงพยาบาลสนามต่างๆนะครับใช้คำว่าเป็นเป็นคน เล็กๆแต่ทำงานที่ยิ่งใหญ่
ถ้าเปรียบเทียบวิกฤตโควิดนะครับว่าเป็นหนังแฟนตาซีสักเรื่องหนึ่งก็คงจะเป็นหนังไตรภาคแล้วครับเพราะว่ามันกินเวลาค่อนข้างจะยาวนานในเรื่องก็จะมีวายร้ายก็คือเจ้าโควิด สิบเก้า ส่วนคนที่รับผลกระทบก็แน่นอนว่าเป็นภาคประชาชนแต่ว่าในเรื่องครับก็จะมีนักรบที่ต่อสู้กับวายร้ายนั่นก็คือกระทรวงสาธารณสุขบุคลากรทางการแพทย์บุคลากรทางด้านสาธารณสุขแล้วก็อสมกันด้วยสิ่งเหล่านี้ทำให้หนังไตรภาคเรื่องนี้จบลงแบบ happy ending ครับ